สวัสดีครับ พบกับสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลานะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ตำบลแดนสงวนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับ เรามาดูโครงการของกรมชลประทานนะครับ ที่ดำเนินการในการขุดลอก คลองไผ่นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ได้มีพี่น้องเกษตรกรและราษฎรเข้ามาร้องทุกข์นะครับ ว่าขอให้ทาง หน่วยงานสภาเกษตรกรนะครับ ช่วยประสานงานไปยังกรมชลประทานนะครับ เพื่อเร่งรัดในการจ่ายค่าเวนคืน ค่าสิ่งปลูกสร้างให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
เดือดร้อนค่ะอีไปห้าเบี้ยที่ไหนมาซื้อที่ดินก็ไม่ใกล้ขายเพราะว่ารอเบี้ยเวียนขึ้นนี่ชาวบ้านเดือดร้อนมากเลย
อืม
เออทำไรก็ทำไม่ได้ค่ะ บ้านผู้ปังก็ซ่อมก็ไม่ได้อีหรือท้อนก็ไม่ได้เพราะเราไม่รู้ก็ราคาบ้าน
ครับ
ไปไม่กล้าทำอะไรสักอย่างเลยชาวบ้านต้องการเบี้ยมากๆเลยช่วงนี้
อืม อืมต้องการเบี้ยเผื่อว่า
ค่ะก็เอาไปปลูกบ้าน
เอาไปปลูกบ้าน
ค่ะ
อ๋อครับครับ
เพราะว่าชาวบ้านอย่างหาที่อยู่ไม่ได้ที่แต่ได้เวียนขึ้นชาวบ้านก็ได้ไปหาที่อยู่
อ่า
ได้ใบใจซึ่งตอนนี้ชาวบ้านกังวลอยู่ว่าเออไม่รู้วันไหนเวลาไหนที่ได้
อืม
ค่ะ
โครงการก็จะได้แล้วเสร็จเร็วๆนะ
ค่ะ
อ่าได้มีผลดีต่อภาคการเกษตรต่างการรับน้ำและการระบายน้ำ
ค่ะเนี่ย ค่ะ ค่ะ
และรวมถึงการอ่าสูบน้ำไปเชื่อเพื่อใช้ในการเกษตรนะ
ค่ะ
อ่าโอเคครับขอบคุณมากพี่เต้าอยู่แล้วนี่
โอเค ปีเนี้ยงค่ะ
พี่ฮะ
ไอเอาเจอเล่นได้ปีเนี้ยงค่ะ
อ่าปีเนี้ยงครับครับเอาเต็มเนี้ยงไปเลยครับ
เต็มเนี้ยงเลยเต็มเนี้ยงไปเลยพี่
โอเคขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมวิโรจน์เอวันครับประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลานะครับ เมื่อตรงนี้ครับพอเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรตรงนี้ได้ลงมาพื้นที่โครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่ปี หกห้า มาถึงแบบมันสามปีนะครับ มันยังติดปัญหาเรื่องการเวียนคืนในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรตรงนี้ จะนำปัญหาตรงนี้ไปนำเรียนคณะกรรมาธิการวุฒิสภา และก้าวไปสู่สภาเกษตรกรแห่งชาติ เพื่อยื่นเรื่องตรงนี้ก้าวไปสู่ในคณะรัฐมนตรีในโอกาสต่อไป เพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกร
เนื่องจากโครงการ ขยายคลองไผ่ระยะทาง สิบหก กิโลเมตร ใช้งบประมาณ หกร้อย ล้าน แต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเกษตรกรอันหนึ่งค่าเวนคืน เพราะว่าทำสัญญาในโครงการนี้เราเริ่มตั้งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ขณะนี้เราใช้เวลาสามปีแล้วแต่เกษตรกรตรงนี้ที่เขาติดเวนคืนเขาเดือดร้อนเพราะหนึ่ง บ้านจะซ่อมก็ซ่อมไม่ได้จะย้ายก็ไม่มีที่จะไปเพราะเราไม่มีเงินทุกวันผมก็ต้องตอบปัญหาว่าเขาถามว่าเมื่อไหร่จะได้ตอนนี้ที่ชลประทานตอบมาอยู่ในขั้นตอนของคณะกรรมาธิการของวุฒิของคอรมอแล้วนำเข้าแต่ว่าความเดือดร้อนของเกษตรกรรอไม่ไหวแล้ว มันสามปีมาแล้ว
ครับ
แต่ที่โฉนดก็ได้แล้ว แต่ว่าที่ไม่ได้ก็สปกเพราะปัญหามันหนัก
ครับ อีกบุคคลหนึ่งครับที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าท่านเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ ก็คือท่านนายกสายันสวัสดิยานนท์นะครับ วันนี้นะครับที่สภาเกษตรกรจังหวัดสงขลาได้ลงพื้นที่มานะครับ ก็อยากจะสอบถามเรื่องว่านะครับ ท่านอยากจะฝากอะไรถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการเรื่องของคลองไผ่ให้แล้วเสร็จครับ
ครับก่อนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางสภาเกษตรจังหวัดสงขลานะครับ ที่ได้ลงมาติดตามความคืบหน้าของการก่อสร้างคลองไผ่ในพื้นที่ตำบลแดนสวนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ โครงการดังกล่าวก็ได้ ความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเพราะว่าเป็นโครงการที่ได้ประโยชน์ในตัวโครงการนะครับแต่ว่าตั้งแต่ปีหกห้ามานะวันนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ่งที่ประชาชน
สามปี
ต้องการขณะนี้ก็คือรัฐบาลโดยกรมชลประทานเนี่ย ได้ดำเนินการเวียนคืนล่าช้า นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่แดนสวนอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรนั้นอยากฝากถึงผู้ ที่มีหน้าที่มีอำนาจ นะครับได้ลงมาดูพื้นที่และก็ได้ เร่งที่จะจ่ายเงินเวียนคืน ทราบว่าในภารกิจหนึ่งก็ทางสภาเกษตรเองเนี่ยก็ได้ติดตามไปยังในเรื่องของ อธิบดีกรมชลประทาน ก็อยากให้อธิบดีกรมชลนะครับออกมาเคลื่อนไหวคุยกับคณะรัฐมนตรีเรื่องกฤษฎีกาเรื่องการเวียนคืนเพราะว่าเมื่อเราตั้งใจจะพัฒนาคลองที่ได้ประโยชน์กับชาวบ้านเนี่ยสิ่งที่พี่น้องกังวลก็คือระยะเวลาความคิดผังเมืองวิธีเปลี่ยนดังนั้นหากมีความล่าช้าผมคิดว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นผลดีกับกระทรวงเกษตร และไม่ผลดีกับอธิบดีกรมชลประทานขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับผมครับ